เฮ้ อืม อืม บอกช่างว่าไปบวชครับ แหมสวัสดีจ้ะ สวีดัสสวัสดีแหม สวีทนะครับผม <laughs> ไลฟ์ดึกจัง ไม่บอกว่า คือตั้งแต่ตอนที่เราไลฟ์ในจุกไปนะฮะก็มี หลายๆคนบอกว่าให้ ลงเพลงไม่ผมก็พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็คือแบบหลายๆคนบอกว่าคิดถึงนะ อยากฟังเสียงนะอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้ผมตีความถูกว่านะ ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบ นึกครึ้มอกครึ้มใจลงเพลงที่แต่งไว้แล้วก็ส่งอาจารย์เลยก็แล้วกันนะครับลงเพลงที่แต่งไว้ อันยอง นัด กูแบบ กูถอนที่10เทอมนี้แล้วไปทำเทอมหน้าแล้วนะ ก็จะมาบอกกันว่า ไป รอกันใน YouTube ได้เลยนะฮะมีหลายๆคนมารอแล้วโอ้โหนี่ คุณภัทรากรบอกพร้อมแล้วอีใน YouTube รอครับ นะพี่เอ๋ ประภัสสรแสงพึ่งมารอแล้วครับ <laughs> นี่อ่านคอมเมนต์ใน YouTube อยู่ จริง คือแบบ มีเวลามันทำไม่ทันจริงๆอ่ะมีเวลา1เดือนแล้วก็ส่ง3เพลงไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน ช่วงนี้มาร้านคาเฟ่พี่กิ่งไหมครับโหไม่ได้ไปเลยล่ะครับผม ไม่ได้แทบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะ นะครับทุกคนนี่เหลืออีก6นาทีอีก6นาทีนะครับอีก6นาที ผอมลงไหมน่าจะไม่เลยล่ะ นี่ผมเอาไงกับตัวเองดีบางคนบอกผอมบางคนบอก บวมบางคนบอกอ้วน มัน <laughs> ดูอ้วนๆไหม เป็นคนอื่นเขาจะเสียใจไหมเป็นเราแต่เราโอเคนะ เราแบบ เราโดนว่าผอมมา แบบโอ้โห อ้วนดีกว่าผอมอะสำหรับผมมันนะ โอ้โหถ้าแบบ ไม่นึกถึงตัวเองตอนผอมมากๆแบบเมื่อก่อนนะคือแบบ ขออ้วนดีกว่าเนาะ โบกมือทักทาย ใช่ฮะผมเนี่ยเป็นคน เปลี่ยน ไปตามทรงผมจริงๆนะ เด็กลงเยอะเลยขอบคุณครับ อยู่บ้านกิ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 นใช่ <laughs> แหม ขอบคุณครับ ไม่ทุกคนไม่ได้ซีเรียสเลยนะเรื่องแบบว่าจะบอกว่าเราอ้วนหรือเราผอม ไม่เป็นไรเลย คนชอบผอมก็บอกว่าอ้วนคนชอบอ้วนก็บอกว่าผอมนั่นแหละแค่นั้นเอง ผมเจอพี่กิ่งตัวจริงบ่อยด้วยครับโอ้โห แปลกตาเลยใช่ต้องรอผมมันยาว หรือว่าอันนี้ก็ดีแล้วจะได้ตัดทรงนี้ไปตลอดเลย <laughs> สบายหัวดีด้วย มาอีก4 นาทีจะเริ่มฉายรอบประถมทัศน์แล้วนะ กำลังรอมีคนรออยู่1 คน <laughs> สวัสดีค่ะ ผมจะยาวไหมยาวสินี่ก็แบบยาวมาเยอะแล้วนะ ขอสักเพลงหน่อยครับไม่ร้องครับวันนี้ไม่ร้องครับ <laughs> เพราะว่าจะให้ไปฟังกันใน YouTube นะครับ วันนี้ไม่ร้องนะ ลองฟังกันใน YouTube นะคือแบบ อัดกับบ้านทำแบบ อาจจะแบบไม่ได้ production เลิศหรูอลังการนะครับ ไม่ได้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 จริงๆต้องไปฟังกันใน YouTube โห อุตส่าห์ทำมาอุตส่าห์ลงแล้ว ฟังกันเถอะ ใน YouTube น่ะ ไม่มา จริงๆผมมาไลฟ์บอกเฉยๆเลยนะเนี่ย <laughs> อืม <laughs> ไม่ต้องติดแฮชแท็กตามหาแล้วครับ เดี๋ยวอีก 3 เดือนเจอกัน <laughs> เมื่อก่อนพี่ดิวผมยาวตอนนี้ผมสั้นนะครับ คืออันเนี้ยที่ตัดผมสั้นอันเนี้ยนะครับ เพราะว่าไปบวชมาครับ คุณยายเสียก็เลยบวชหน้าไฟให้คุณยาย ก็คงจะปล่อยมันยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้กะเกณฑ์ว่าเราจะไว้ทรงอะไรต่อจากนี้นะครับ จะเริ่มใช้ในอีก60วินาที โอ้ย ผมกำลังรอ4คน <laughs> ผมกำลังรอ4คน4คน4คน หน้าใสนะจ๊ะ ฟิลเตอร์หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไม่ใช้ฟิลเตอร์ดูสิ มันก็คงจะไม่ใสหรอกนะ อ่ะปิด อ่ะไม่ใช้ฟิลเตอร์ นี่อันนี้ไม่ใช้ฟิลเตอร์ ไลฟ์วันนี้ไลฟ์อีกทีปีหน้าเลย <laughs> อาจจะเป็นไปได้ สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย มันเป็น audio นะ ผมหยุดไลฟ์ไหม หยุดไลฟ์ไหม แล้วไม่ไปดูตรงนู้นกัน ทำไมมันไม่เริ่มสักทีนึงอะ ทำไมมันไม่เริ่มสักทีนึงอะ ฮัลโหล ไปรอแล้วนะคะ เริ่มสิ เริ่มได้แล้วนะ เอาทำไมมันไม่เล่นน่ะ ไป go เล่น play play สิ มาแล้ว อ้าว ฉันไปเซ็ตโฆษณาไว้น่ะ โอ้ทุกคนดูอย่าข้ามโฆษณานะครับ <laughs> ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับผม อ้าว โอ้ พรีเมียร์มันก็อีก1 นาทีครึ่งเลยเหรอ มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นวิดีโอพรีเมียร์นะครับ อุ้ยเขาให้พิมพ์แชทได้ด้วยอ่ะ ผมลองพิมพ์เล่นๆดูนะ 4 2 1 50 59ได้ยินเสียงในคอมไหมครับ อ๋ออันยองจาฟ้า ได้ยินเสียงในคอมไหมฮะ ได้ยินไหม ผมคุยกับใครเนี่ย10 8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้ว ทำไมมันไม่ชัดอะภาพมันไม่ชัดอะ
ห่างกันแสนไกล ที่อยู่ตรงนั้นเป็นเช่นไร สบายดีอยู่ไหม คิดถึงแทบขาดใจ ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยังที่แสนไกล
Google ไม่ต้องมีซับไตเติล
ยังคงมีใคร
หยุดซับไตเติลก่อนหยุด
เป็น
ไม่เอาซับ
ห่วงเธอดูแลตัวเองดีๆนะ
ผิด
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน อย่าอารวีทั้งคืน จะมีสักวันมะรืน
ดูแลตัวเองดีๆนะ คิดถึงอยู่ทุกคืน ยังไม่มีใครมายืน ข้างกายตรงนี้ยังเป็นเธอเท่านั้น อยู่ในความฝัน อยู่ในใจ
ได้เลยจ้า
ฉัน ยังเป็นเธอ จะกอดเธอในฝัน เฝ้ารอวัน นั้น ที่เธอและ ฉันจะได้เจอ กันอีกครั้ง เฝ้าคอยนับวัน จากสิบเป็นร้อยและเป็นพัน
ยังไม่เคยเปลี่ยนผัน ยังมีแค่เธอในใจ
ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยังที่แสนไกล ยังคงมีใคร เป็น ห่วงเธอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
อย่าอารวีทั้งคืน
อย่ารออีกทั้งคืนจะมีสักวันเมื่อไร ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
คิดถึงอยู่ทุกคืน
คิดถึงอยู่ทุกคืน
ยังไม่มีใครมายืน
ยังไม่มีใครมายืน
ข้างกายตรงนี้ยังเป็นเธอ เท่านั้น อยู่ในความฝัน อยู่ในใจ ฉัน ยังเป็นเธอ จะกอดเธอในฝัน เฝ้ารอวัน นั้น ที่เธอและ ฉันจะได้เจอ กันอีกครั้ง
เนี่ย จบแล้ว จบแล้วครับ เป็นเพลงที่ แต่งให้ทุกคนเลยนะครับ ไว้ผมทรงนี้ไม่ชินพี่ก็ไม่ชินเหมือนกันเนี่ยเจอตัวเองในกระจกยังตกใจเลยครับ เพลงนี้ต้องขอบคุณคุณ Lookpla The Voice นะครับที่มาช่วย featuring ด้วยนะครับผมแล้วก็เพลงนี้ <laughs> แต่งส่งอาจารย์ นะฮะก็เลยเอามาลงให้ทุกคนได้ฟังกันแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าอ่านแคปชั่นใน YouTube จะบอกว่าเพลงนี้แต่งส่งอาจารย์แต่ความหมายจริงๆเนี่ย แต่งให้ทุกคนจริงๆนะครับ เนี่ยและทุกคนในขณะไลฟ์ทุกคนจะได้ยินเสียงจีที่คอมไหมแอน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 นี่ไงมันเข้าไปในไมค์ในเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียดายจังคอมพัง เย้ขอบคุณครับไปถล่มเม้นต์กันได้เลยนะครับผม อุ้ย เอ้า โอ้ยตายแล้วขอโทษที่ฟังแล้วร้องไห้ฟังแล้วทำให้หนูถึงนึกถึงแม่ที่เสียไปมากๆเลยเพลงมันละมุนอบอุ่นนึกถึงเวลาที่แม่ห่วงแล้วก็ชอบทักมาบอกแบบนี้อุ้ย ดีใจด้วยแล้วก็ เข้าใจนะเพราะว่า มันเป็นโมเมนต์แห่งความคิดถึงไม่ว่าเราจะ อยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่ระยะห่างทางกายหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ด้วยระยะห่างของโลกใบนี้แล้วนะฮะก็ ร้องไห้ทำไมทุกคนร้องไห้ทำไม ไม่ได้แต่งเพลงมาเพื่อให้ทุกคนร้องไห้ อย่างที่เนื้อเพลงบอกนะครับเนื้อเพลงบอกว่า เฝ้ารอวันนั้น ที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ แล้วมันก็ถึงวันนั้นที่ เราจะได้เจอกันกลับไปฟังคาถากั้นน้ำตา <laughs> ได้เลย เพราะสุดๆจริงๆคิดถึงคำว่าดูแลตัวเองดีๆนะฮะ ก็จริงๆเวลาเราจะพูดกับใครที่แบบมัน เราเป็นห่วงเขาอะเราคิดถึงเขามันก็แบบมันเป็นคำเนี้ยคำง่ายๆดูแลตัวเองดีๆนะ เปิดอีกสักทีสิ ก็คือตั้งใจไว้ให้มันแบบ เป็นเพลงกล่อมนอนนะฮะฟังแล้วแบบ นอนหลับฝันดี ให้รู้ว่าแบบ ถึงแม้เราจะห่างไกลกันแต่
ห่างกันแสนไกล
เราก็ยังเป็นห่วงอยู่เสมอ
ที่อยู่ตรงนั้นเป็นเช่นไร สบายดีอยู่ไหม คิดถึงแทบขาดใจ ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยิ่งที่แสนไกล ยังคงมีใคร เป็น ห่วงเธอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
หรือถ้าเกิดเพลงนี้ มีใครที่แบบ
อย่า ROV ทั้งคืน
คิดถึงอ่ะอยากจะบอกเขาแบบเนี้ยลองส่งให้เขาฟังก็ได้นะ
จะมีสักวันมาเรื
<laughs> ลองแท็กเข้ามาลองส่งให้เขาฟัง
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ให้เพลงพูดแทนว่าดูแลตัวเองดีๆนะ
คิดถึงอยู่ทุกคืน
ใครที่แบบชอบเล่น ROV ทั้งคืนน่ะส่งไปเลย
ไม่มีใครมายืน ข้างกายตรงนี้ยังเป็นเธอเท่านั้น อยู่ในความฝัน อยู่ในใจ ฉัน
เดี๋ยววันนี้จะทำตามเพลงนะครับจะเข้านอนก่อนเที่ยงคืนนะครับ
ยังเป็นเธอ จะกอดเธอในฝัน เฝ้ารอวัน นั้นที่เธอและ ฉันจะได้เจอ
ได้เลยส่งมาเลยรับแล้ว
กันอีกครั้ง เฝ้าคอยนับวัน จากสิบเป็นร้อยและเป็นพัน
ยังไม่เคยเปลี่ยนผัน ยังมีแค่เธอในใจ
ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยังที่แสนไกล ยังคงมีใคร เป็น ห่วงเธอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
อย่า ROV ทั้งคืน
อย่าเราอีทั้งคืนจะมีสักวันเมื่อไร ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
คิดถึงอยู่ทุกคืน
คิดถึงอยู่ทุกคืน
ยังไม่มีใครมายืน
ยังไม่มีใครมายืน
ข้างกายตรงนี้ ยังเป็นเธอ
ขอบคุณคร
เท่านั้นั
บต้อง
อยู่ในควา
ร้องได้ไม่ได้เจอ
มฝัน
โหจริง10 ปีแล้ว
อยู่ในใจ ฉัน ยังเป็นเธอ
งั้น ให้เพลงนี้
จะกอดเธอใน
เป็นตัวแทนผมบอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ฝัน เฝ้ารอวัน นั้น
สำหรับการอยู่
ที่เธอและ
ทางโน้นเนาะ
ฉัน จะได้เจอ กันอีกครั้ง
เพลงจบแล้วเหรอ รู้สึกเหมือนเพลงแป๊บเดียวแต่เพลงตั้ง4 นาทีนะ มันยาวเหมือนกันนะ ทุกคนเดี๋ยวลาไปด้วยเพลงนี้นะ
ห่างกันแสนไกล ที่อยู่ตรงนั้นเป็นเช่นไร สบายดีอยู่ไหม คิดถึงแทบขาดใจ ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยังที่แสนไกล ยังคงมีใคร เป็น ห่วงเธอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ รีบนอนก่อนเที่ยงคืน อย่า ROV ทั้งคืน จะมีสักวันเมื่อไร
ดูแลตัวเองดีๆนะ คิดถึงอยู่ทุกคืน ยังไม่มีใครมายืน ข้างกายตรงนี้ ยังเป็นเธอ
เพลงนี้อาจจะไม่เหมาะฟังตอน
เท่านั้น อยู่ในความ
กลางวันหลังกินข้าว <laughs> และอยู่หน้าคอมในการทำงานนะฮะ
อยู่ในใจ ฉัน
ไม่งั้นจะหลับคาคอมได้นะครับ
ยังเป็นเธอ จะกอดเธอในฝัน เฝ้ารอวัน นั้น ที่เธอและ ฉันจะได้เจอ
กอดกันในฝันไว้ก่อนนะ เฝ้ารอวันนั้นที่เราจะเจอกัน
กันอีกครั้ง
อีกครั้ง <laughs> เศร้ามากคิดถึงแม่ แม่อยู่กับเราตลอดเวลาแหละ
เฝ้าคอยนับวัน จากสิบเป็นร้อยและเป็นพัน
ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับปลอดภัยเหมือนกันนะครับทุกคน
ยังไม่เคยเปลี่ยนผัน ยังมีแค่เธอในใจ
ฝากเพลงนี้ไป ส่งความรักยังที่แสนไกล ยังคงมีใคร เป็น
อยากนอน
ห่วงเธอ
ไม่ได้ครับเรามาทำตามเพลงนะวันนี้เราจะนอนก่อนเที่ยงคืนกัน
นะ
นอนก่อนเที่ยงคืน
รีบนอนก่อนเที่ยงคืน
รีบนอนก่อนเที่ยงคืนนะ
ROV ทั้งคืน
อย่ารออีกทั้งคืนจะมีสักวันเมื่อไร ดูแลตัวเองดีๆนะ
ตัวเองดีๆนะ
คิดถึงอยู่ทุกคืน
คิดถึงเสียงพี่มากโอ้
ถึงอยู่ทุกคืน
ย แต่
ยังไม่มีใครมายืน
ฟังกันให้หายคิดถึง
ใครไม่ยืน
ข้างกายตรงนี้ ยังเป็นเธอ เท่านั้น
ทำไมอะมันน้ำตาซึมยังไงอะ
อยู่ในควา มฝัน อยู่ในใจ ฉัน ยังเป็นเธอ จะกอดเธอใน
จำไม่ได้เลย
ฝัน
ไปตัดผมมาไปบวชมา
นั้น ที่เธอและ ฉัน จะได้เจอ กันอีกครั้ง
เมืองจีนเที่ยงคืน3 นาทีแล้วอ่ะตายแล้ว <laughs> งั้นฟังก็นอนเลยครับงั้นฟังก็นอนเลยครับ โอ้เปิดฟังก่อนนอนทุกคืนเลย Thank you sir <laughs> คนอกหักไม่ควรฟังโอ้โห เฮ้ย เจ็บกว่าการไม่มีคือการเคยได้มีเนาะ ไปละทุกคน
มันเป็นความสุขที่มันเห็นได้จากความรู้สึกที่เวลา
อุ๊ยเกลือวันเดอร์ขึ้นมาทำไมเนี่ย ไปละทุกคนอเมริกาเช้าอยู่ค่ะงั้นคืนนี้คนอเมริกาอย่าลืมฟังนะครับ ฟังก่อนเข้านอนนะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะจ๊ะ